กล่าวขันกล่าวกล่าวขานกันว่าคุณสุวัจน์นี่เล่นไสยศาสตร์แล้วตอนนี้เล่นความบาปบุญคุณโทษมาว่ากันก็ยิ่งทำให้คุณสุวัจน์นี่เสียชื่อมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ในที่สุดตำรวจจะอ้างว่ามีหลักฐานอะไรก็ตามที่พอที่จะออกขอหมายจับได้เนี่ยมันก็เป็นการปลดเปลื้องภาระของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขที่ติดกับดักว่าเฮ้ยทำไมยังหาตัวผู้ร้ายไม่ได้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดทุกคลิปเลยนะคะก่อนที่จะมาฟังว่าคุณสนธิพูดถึงการทำงานของตำรวจนั้นหิวแสงหรือโหนแสงอย่างไรเนี่ยค่ะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะโดยเฉพาะน้องใหม่นะคะขอฝากด้วยนะคะเจ๊ๆมาแล้วค่ะแล้วเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณ คุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะจากรายการสนธิทอล์กนะคะ หัวข้อเรื่องนี้อยู่ในเรื่องที่ผู้เฒ่าเล่าเรื่องค่ะเล่าเรื่องว่าการกระบวนการหิวแสงของการจับลุงพลนะคะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ติดกับดักว่าเฮ้ยทำไมยังหาตัวผู้ร้ายไม่ได้ปลดเปลื้องไประดับหนึ่งแต่ตัวเองก็รู้อยู่เหมือนกันว่านี่แค่ขั้นแรกยังต้องผ่านอัยการอีกอีกนานกว่าจะถึงศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นก็อาจจะยกฟ้องหรือศาลชั้นต้นลงโทษอุทธรณ์ยกฟ้องฎีกายกฟ้องหรือสุดแล้วแต่ศาลจะว่าผมเชื่อว่าเรื่องของนายชัยพลวิภาเนี่ยต้องมีอย่างน้อยที่สุดห้าปีวันนั้นคุณสุวัจน์ก็คงจะเป็นนายตำรวจแก่ๆคนหนึ่งไปแล้วไม่ไม่รู้ยังจะมาสนใจใส่ใจในเรื่องราวนี้หรือไม่แต่อันหนึ่งคุณสุวัจน์ครับถ้าผมยังไม่ตายเนี่ยผมจะตามคดีลุงพลให้เห็นว่าผลมันออกมายังไงถ้าเกิดผลมันออกตรงกันข้ามกับที่คุณออกหมายจับลงลุงพลนายชัยพลซึ่งผมไม่รู้จักเป็นส่วนตัวผมก็จะเตือนสติคุณสุวัจน์วันนั้นในฐานะเป็นตำรวจแก่ๆคนหนึ่งอายุคงน่าจะหกสิบห้าแล้วมั้งตอนนั้นนะฮะอาจจะเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านเตือนให้ระลึกถึงวันวอเวลานอที่คุณทำเรื่องนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โตเหลือเกินเพราะว่าคุณมีเรื่องคาใจกับคดีของน้องชมพู่มามากและมิติที่ผมจะพูดในวันนี้ท่านผู้ชมก็คือมิติของเรื่องคดีของชัยพลวิภาเป็นคดีเรื่องของคนหิวแสงและคนที่โหนแสงท่านผู้ชมครับอยากรู้เดี๋ยวตามผมมาท่านผู้ชมครับขออนุญาตอ้างอิงคำพูดของนักคอมตลกที่ผมชอบถ้านักคอมเห็นเรื่องนี้แล้วที่ผมฟังผมพูดแล้วและเห็นเรื่องราวนักคอมคงพูดบอกไอ้สัตว์ทำไมมันโอเวอร์ได้ขนาดนี้นั่นคือภาษานักคอมนะฮะไม่ใช่ภาษาผมนะครับทำไมมันถึงโอเวอร์ล่ะครับตำรวจไทยเนี่ยในยุคนี้นะในกรณีของคดีของลุงพลเนี่ยผมว่า บทบาทเนี่ยตีบทแตกไม่แพ้ดาราหนังฮอลลีวูดเลยถ้าเป็นหนังฉุกก็เป็นหนังฟอร์มยักษ์ show off ท่านผู้ชมครับนำกำลังตำรวจสามสิบกว่านายพร้อมอาวุธครบมือปืนกล ปืนพกเสื้อเกราะกันกระสุนมีทีมปราบปรามผู้ก่อการร้ายหรือทีมหนุมานแต่งชุดดำใส่แว่นดำใส่หมวกเหล็กเหมือนกับจะไปล้อมปราบราชายาเสพติดหรืออาชญากรข้ามข้ามชาติจะพาตัวไปที่โน่นที่นี่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์จะนำตัวมาฝากขังศาลต้องมีรถหุ้มเกราะของตำรวจขับนำหน้าท่านผู้ชมนายชัยพลวิภาชาวบ้านคนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้โดนข้อหาฆ่าน้องชมพู่ด้วยโดนข้อหาแค่พรากน้องชมพู่ออกไปจากพ่อแม่แล้วก็ไม่ได้ดูแลน้องชมพู่ท่านผู้ชมครับที่ผมไม่เข้าใจหลายอย่างทะเลาะกันไม่เป็นไรท่านทนายสิทธาท่านบอกว่าก็ในเมื่อมามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้วก็ทำไมไม่รับมอบตัวตำรวจก็บอกว่าไม่ได้คือพูดง่ายๆว่าต้องกลับไปมอบตัวที่มุกดาหารสถานที่เกิดเหตุและที่สำคัญคือสิ่งที่ตำรวจต้องการก็คือว่าต้องการจับลุงพลใส่กุญแจมือให้ประชาชนเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วจากกรุงเทพไปมุกดาหารเนี่ยท่านผู้ชมครับทำไมไม่นั่งรถตู้ตำรวจใช้ทางหลวงนำก็ได้ท่านผู้ชมครับนายชัยพลวิภาประชาชนธรรมดานั่งรถตู้ไปตำรวจคุมตัวในรถตู้ใครจะไปชิงตัวนายชัยพลนายชัยพลไม่ใช่ขุนสานายชัยพลไม่ใช่พ่อค้ายาเสพติดนายชัยพลไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายที่มีชื่อมีเสียงนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปท่านผู้ชมท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเที่ยวเฮลิคอปเตอร์เที่ยวนั้นสองชั่วโมงสิบนาทีเนี่ยเสียเวลาค่าบินเสียเวลาผลาญน้ำมันไปเป็นแสนหลายแสนบาทเพียงเพื่อสนองอารมณ์ของตำรวจบางคนใช่ไหมคือทำเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากๆผมเชื่อว่าคนที่ไม่รู้เรื่องนี้หรือชาวต่างชาติที่เขาเห็นขบวนรถพาไปหรือตำรวจไปโน่นไปนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปคงเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือผู้ต้องหาที่สำคัญที่สำคัญที่สุดมีเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองข้อที่สองแล้วเวลาวันที่ไปค้นบ้านของลุงพลก็คือบ้านชาวบ้านธรรมดาหลังหลังนี่เองหลังจากที่ได้พัฒนาปรับปรุงจากบ้านหลังเก่าๆมาได้เงินได้ทองจากแฟนพันธุ์แท้ที่ช่วยเหลือลุงพลมามีคนออกเงินค่าซ่อมบ้านให้ท่านผู้ชมครับเอาตำรวจไปสามสิบคนครึ่งกองร้อยอาวุธครบมือไปแบบยิ่งใหญ่เลยให้กำนันออกเครื่องกระจายเสียงให้ออกมามอบตัวโน่นนี่นั่นโอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมถามว่าถ้าไม่ใช่หนังฮอลลีวูดแล้วมันเป็นเรื่องอะไรผมว่าตำรวจไทยช่วงหลังเยอะเกินไปแล้วก็ไม่รู้กาลเทศะอะไรที่ควรอะไรที่ไม่ควรไม่รู้มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่พลตำรวจเอกสุวัสด์พูดว่าคดีนี้เป็นคดีทั่วไปนี่ไม่ทั่วไปวิธีการทำของคุณแบบนี้ตำรวจมันสะท้อนถึงวุฒิภาวะผู้นำว่าเจ็บใจ ที่ลุงพลเนี่ยทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อเสียเสียงมานานก็เลยขอกูเอาคืนมั่งนั่นคือประเด็นที่ผมอยากจะพูดนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมครับวงการสื่อมวลชนเนี่ยเขาก็พูดกันว่าข่าวที่จับลุงพลเนี่ยมีหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวที่รู้เรื่องคือไทยรัฐเอาละไม่เป็นไรอาจจะอ้างบอกว่านักข่าวไทยรัฐนี่เหนือกว่านักข่าวทุกฉบับในประเทศไทยแต่ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะข้อมูลผมมาก็คือว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนี้สนิทสนมกับนักข่าวไทยรัฐมากไทยรัฐก็เลยเป็นเจ้าเดียวที่ได้รับข่าวชิ้นนี้เดลีนิวตกข่าวแนวหน้าตกข่าวทุกฉบับตกข่าวหมดเพื่อนๆสื่อมวลชนที่ไม่ใช่ไทยรัฐครับก็ไหนๆพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขบอกแล้วไงว่าเขาสนิทสนมกับไทยรัฐเขาให้ข่าวไทยรัฐคนเดียวทีหลังคุณก็ไม่ต้องไปทำข่าวตำรวจอีกต่อไปคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขจะพูดอะไรก็ให้ไทยรัฐแถลงออกไปคนเดียวก็แล้วกันอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมอยากจะพูดลุงพลเนี่ยนะฮะในที่สุดก็ได้รับการประกันตัว
ผู้ชมได้ฟังเสียงคุณสนธิแล้วนะคะว่าการกระทำของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่นี้เวอร์วังอลังการแค่ไหนนะคะยังมีอีกค่ะยังมีอีกเดี๋ยวจะจัดมาให้อีกกรณีที่ว่าคุณสนธิเชื่อในความสามารถหรือข้อวิเคราะห์ของผู้ใหญ่อีกสามท่านนะคะหนึ่งคืออัยการค่ะสองท่าน อดีตตำรวจนะคะส่วนอีกสามอีกท่านหนึ่งคือ นักกฎหมายผู้ใหญ่ค่ะที่พูดว่า ข้อกฎหมายที่ใช้ในการ จับลุงพลหรือการออกหมายจับลุงพลนี่อ่อนมากๆเสียงใครสักคนที่พูดว่าจับลุงพลเจอทางตันค่ะคำนี้แหละค่ะที่จะหามาสำหรับคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกันเลยนะคะเราจะมีเรื่องราวดีๆให้กำลังใจกันต่อไปนะเราต้องขอขอบคุณคุณสนธิมากๆเลยนะคะที่ให้แสงสว่างแห่งความเป็นธรรมแก่ลุงพลนะคะและคนรอบข้างที่เข้าใจว่าลุงพลนั้นต้องเป็นแบะ แบะแน่นอนค่ะเราคิดว่าอย่างนั้นนะคะหากชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เส้นผมกูจึงไม่มี